ยาสีฟันวันเดอร์สไมล์เสริมความมั่นใจทุกรอยยิ้ม เวลาเปลี่ยน มั่นใจไม่เปลี่ยนไทรราจีน่า News and Cuff อร่อยดีกินแล้วยัง
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ผู้หญิงทำมาหากิน
และแน่นอนคุณผู้ชมค่ะพวกเรามาพร้อมกับ
สามพี่น้องตระกูลยัง ศูนย์เวลเนสรีจูมาแล้วยัง
อาหารนูนแอนคอฟกินแล้วยัง
อามิโนวิทครอบครัวคุณดื่มแล้วยัง
อย่างนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ
ยังไหนแม่
ยังที่กินได้สุขภาพดีนั่นก็คือร้านอาหาร Nude and Cough เป็นร้านอาหารที่เต็มไปด้วยอาหารสุขภาพล้วนๆอร่อยมากอร่อยจริง
ๆใช่แล้วอาหารที่นี่ต้องบอกเลยเหมาะกับทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะอย่างแม่หนูอะกินไขมันไม่ได้น้ำตาลไม่ได้คอเลสเตอรอลไม่ได้ที่นี่เขามีทุกสิ่งทุกอย่างกินแบบที่คุณกินในชีวิตประจำวันและอร่อยแบบมีความสุข
เขาเน้นเนื้อปลานะที่ย่อยง่ายๆคนแก่คนสูงอายุจะกินได้สบาย
ๆที่นี่เนี่ยเครื่องปรุงของเขาเนี่ยจะเป็นเครื่องปรุงจากธรรมชาติ
ธรรมชาติ
อร่อย
แต่วัตถุดิบโดยเฉพาะพวกผักนี่นะโอ้โหสะอาดสบายใจเพราะว่าผักเนี่ยปลอดสารพิษ
คือปลูกเองค่ะ
ปลูกเองนะคะปลอดสารพิษเป็นออร์แกนิกและที่สำคัญคือล้าง
ระบบ
โอโซนเพราะฉะนั้นเนี่ยฆ่าเชื้อแบคทีเรียล้าง 20 นาทีเพื่อความมั่นใจเลยนะทุกครั้งเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคนจะคิดว่าอาหารสุขภาพเนี่ยแพงแต่ของที่นี่ไม่แพงเลยนะคะอย่างที่ตอนมาออกรายการเราเห็นไหมฮะว่าก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟชามเบ้อเร่อเลยนะคะ65 บาทเท่านั้นเองนะคะมาที่เนี่ยที่เดียวเลยแล้วมันครบเลยอร่อยแล้วก็ได้สุขภาพดีด้วย
ถูกต้องค่ะขอบคุณศูนย์ธรรมชาติบำบัด Wellness Care นะคะที่สนับสนุนรายการผู้หญิงทำมาหากินเราเชื่อคุณผู้ชมค่ะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ข้างในข้างนอกของเราพร้อมนะโอ้โหทุกอย่างมันจะแบบเป็นฟันเฟืองที่ดีเลย
ใช่
ใช่แล้ว
เพิ่งบินจากเขามาลงมา
มาจากไหนนะ
ปีนจ้ะปีนลงมาจากเขา
โอ้อยากซื้อหน่อไม้เหรอ
ขายอะไรขายอะไรยังไม่มีใครถามยังไม่มีใครถาม
อยากซื้อ
ขายอะไร
ขายหน่อไม้อันนี้ต้องหายากอันนี้ผมปีนเขาบนฮิมาลายาริมทานน้ำสดมาจากเอเวอเรสต์
โอ้โห
แอบบี้สามงอขึ้นมา
มีสามหน่อเท่านั้น
ตอนนี้เรามีโปรนะ
ขาย
เกิน4 ขีดแถมพวงหลีด้วย
เอาไปทำอะไรพวงหลีดอ่ะ
ก็เรื่องของคุณอ่ะเรื่องของคุณอ่ะคุณจะทำอะไรกับมันก็แล้วแต่อ้าวซื้อหรือไม่ซื้อ
ไม่
ไม่มีใครซื้อหรอกแถวเนี้ย
อธิบายตั้งนานทำไมไม่บอกเลยไม่ซื้อ
ไปขายคนอื่นเถอะ
4 ขีดแถมพวงหลีดอีกด้วย
เอาอะป๋า
เอาอย่างนี้มีอยู่ที่หนึ่งเขารับซื้อแน่นอน
แต่ว่าไม่ต้องไปแถม
แต่ไม่ต้องไป คนที่จะซื้อมีเจ้านี้เจ้าเดียวเท่านั้นขอต้อนรับคุณวินนี่คุณปูเป้จากร้าน Plaza De Pladaek ค่ะ ขอต้อนรับทั้งสองท่านค่ะสวัสดีค่ะ
น่ารัก
น่ารักค่ะแต่งตัวน่ารักกระจุ๋มกระจิ๋ม
จะรับซื้อหน่อไม้หน่อยไหมฮะ
รับค่ะ
รับ
แต่ต้องเป็นหน่อไม้สดเท่านั้นนะคะ
อ๋อ
เมื่อกี้มันไม่สดพอ
อันนั้นมาจากเทือกเขาฮิมาลายาเลยนะจ๊ะ
เขาเลยนะ
ทานเขาอ่ะ
มาดูเมนูด้านหน้าของเราดีกว่าละลานตามากเลยเอาอะไร
เมนูอะไรบ้างคะทั้งสองท่าน
ก็วันนี้เรามีต้มหมูคั่วแซ่บค่ะ
เนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ มันจะเหมือนลาบที่มีน้ำ
ขอคนดูหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้เลยค่ะ
โอ้น่ากินจังเลยโอ้แต่น้ำลายแตก
นี่ไงมันเหมือนลาบนะ
แต่ลาบจะเปียกหน่อยค่ะ
พี่สุน่าจะแบบถนัดลาบ
แม่มันเหมือนลาบที่แบบน้ำจืดๆ
ใส่น้ำ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นสูตรของที่ไหนคะ
ชิมได้
ที่ร้านค่ะ
สูตรของที่ร้าน
แต่ไม่เคยเห็นนะ
แล้วก็เรามีไก่ย่างแดงค่ะ
ตูดแล้วตูดเหรอ
ตูดย่างค่ะ แล้วก็ปีกไก่แล้วก็เมี่ยงหอยแครงค่ะ
อร่อยเลยอ่ะ
เหรอ
อร่อย
ไหมเหรอ
แล้วชอบเป็นลาบเลยแล้วเปรี้ยวฉันชอบ
อันนู้นน่ะโอ้โหตำป่าใช่ไหม
อันนี้เป็นตำอกอีแป้นจะแตกค่ะ
เพราะอะไรถึงต้องชื่ออย่างนั้นนะจ๊ะ
เพราะว่ามันเป็นปูแป้นค่ะ
อ๋อส้มตำแบบปูแป้น
แล้วตรงนั้นที่เป็นเส้นๆม้วนๆนั่นคืออะไรคะ
อันนี้เป็นชื่อว่าเส้นใหญ่ยายไฮค่ะ
ไหน
เนี่ยยายไฮ
นี่
เอ้า
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ยายทำเอง
มาดูสิ
ทำไมถึงชื่อ
ทำไมชื่อ
เส้นใหญ่ยายไฮ
มันเกิดจากว่าที่บ้านเนี่ยเป็นคนเป็นเชื้อสายยวนนะคะ เราจะเป็นพี่น้องเราจะตระกูลค่อนข้างใหญ่ดังนั้นเนี่ยเวลาหิวเนี่ยมูลมหาหิวมันจะมาพร้อมๆกันนะคะคุณป้าที่เลี้ยงเขามาเนี่ยเขาชื่อยายไฮเขาก็เลยจะเตรียมเหมือนเป็นเครื่องว่างของว่างให้เราทานใช่ก็จะออกมาเป็นเมนูนี้
หนักๆเลย
แล้วเวลาทานยังไงคะ
เวลาทานเราก็จะทานคู่กับพวกน้ำปรุงที่เราจิ้มใช่ค่ะเป็นน้ำคำจิ้ม
เหรอคะ
ใช่อยากให้ลองค่ะ
ทำไมถึงเอาเมนูนี้ขึ้นมาในร้านคะ
เพราะว่ามันเป็นเมนูที่หนูชอบมากเหมือนแบบตอนเด็กๆหนูเป็นเด็กอ้วนนะคะแล้วก็กลับมาบ้านอ่ะถ้าเกิดสมมติไม่มีอะไรทานอ่ะก็จะแบบงองแง
อันนี้ดีสุดแล้ว
มันเป็นเมนูแบบในความทรงจำที่แบบไม่ว่ายังไงก็ต้องมีติดบ้าน
เหมือนเราระลึกถึงเนาะระลึกถึงวัยเด็กของเราให้เกียรติยายไฮด้วยนะเป็นการให้เกียรติยายไฮ
ยายไฮยังอยู่ไหม
ไม่อยู่แล้ว
ถ้ายายไฮรู้ยายไฮต้องภูมิใจ
แน่เลยนะแต่ยายไฮก็ภูมิใจ
เป็นไงคะเป็นไงคะ
เหมือนพวกก๋วยเตี๋ยวหลอด
แม่หนูเพิ่งกินครั้งแรกเนี่ยแต่ไม่น่าจะนะมันมีแค่เส้นก๋วยเตี๋ยวอะแล้วก็น้ำจิ้มแค่นั้นนะแต่โคตรอร่อยเลยอะ
จริงเหรอ
ไม่ต้องลอง
ไม่อยากบอกคุณผู้ชมว่าจริงๆอะความคิดแรกยายไฮคงจะแบบว่าเฮ้ยมาแล้วเว้ยโมโหหิวมาแล้วเอาอะไรไปลองยัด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 ไปก่อนนางก็ม้วนม้วนแล้วนางน่ารักนางม้วนม้วนเสร็จนางทำจิ้มเฮ้ยเอาไปก่อนเอาไปก่อนอันอื่นเมนยังไม่เสร็จอะไรเงี้ย
ใช่
แต่ไม่
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ
แค่นั้นน่าจะอร่อยมาก
แต่มันกลับลงตัวเนาะเส้นนี้
ไม่ต้องลองไม่ต้องลอง
เส้นดูใสใสน่ากิน
ไม่ใช่น้ำปลาใช่ไหม
เป็นน้ำปลาค่ะน้ำปลา
แต่ว่ามันเป็นน้ำปลาที่ปรุงหน่อยอ่ะมันจะมีความหวานด้วย
น้ำปลาใส่น้ำตาลนะพูดง่าย
ตอนเปิดร้านเนี่ยโทรไปบอกคุณแม่ว่าคุณแม่รู้ไหมเมนูที่เราขายดีมากๆมันคือเส้นใหญ่ยาหาแม่ตกใจเพราะมันดูธรรมดามากๆแต่มันเหมือนเป็นของว่างอย่างเงี้ยค่ะ
เนาะมันดูธรรมดาแต่มัน
ต้องจิ้มเยอะ
ๆอ๋อเหรอมันจะได้ฉ่ำๆเนาะ
แล้วถัดไปเป็นอะไรจิ้มจุ่มใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่ร้านจะเรียกว่าจุ้มจิ้ม
จิ้มจุ่ม
อันนี้เป็นเมี่ยงหอยแครงค่ะ น้ำจิ้มเมี่ยงหม่าม้าเขาเป็นคนคิด
ใช่ทำไมเรียกพี่ว่ามาม่า
เพราะว่าเขาเลี้ยง
กันมากๆค่ะเพราะห่างกันประมาณ16 ปีแล้วเราก็เลี้ยงเขาเหมือนเป็นลูกเอามาอยู่กับเราเพราะคุณพ่อคุณแม่ก็จะคุณพ่อคุณแม่จะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะเราก็จะรับผิดชอบเลี้ยงเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยเรียกกันมาม่าเลย
ใช่
โอ้โหน้ำจิ้มอร่อยมาก
ไอเมี่ยงหอยแครงเหรอแม่เหรอ
โอ้น้ำจิ้มเด็ดมากแล้วมีถั่วอยู่ในนั้นน่ะแล้วอร่อยทุกอย่างเลยพี่ตั๊กพี่สุจิ้มเยอะๆพี่สุจิ้มเยอะๆอันนั้นน่ะมันต้องฉ่ำๆ
นี่แม่มาฟังนี่
มาดูไก่ย่างแดงๆเขาบอกว่ามีไก่ย่างแดงอันไหนคะคืออันนี้
ค่ะ
ทั้งตูดทั้งปีก
เราให้ชื่อของเมนูนี้ว่า
เต็มปีกค่ะ
เต็มปีก
อันนี้เป็นเต็มตูด
แม่แต่หนูสงสัยเมนูนี้มาก
อันนี้คืออะไรคะ
ข้าวยำกากหมูค่ะ
ข้าวยำกากหมู
แล้วเวลารับประทานก็คือ
คลุกเลยนะ
คลุก
ใช่ค่ะไปคลุกเลย
ไม่มีน้ำปรุงน้ำปลาอะไรแล้วใช่ไหม
ไม่ค่ะทั้งหมดมันค่อนข้างอยากให้ลองชิมมันปรุงมาหมดแล้วปรุงในตัวข้าวแล้วค่ะ
ตอนนี้พวกเราน่าจะต้องได้ชิมทุกเมนูแล้วล่ะเพราะทั้งสองคนบอกว่าอยากจะให้ลองชิมถ้างั้นเถอะมาอีกนิดนึง
เชิญค่ะ
ส่วนอันนี้ค่ะหนูเห็นตัวดักแด้เนี่ย
เห็นไม่ได้
มันเป็นอะไรคะ
ตำเส้นเล็กค่ะอันนี้ใส่ปลาร้า
สนุกสนานดิฉันก็ละลานตา
แม่กินตัวใหม่เป็นใช่ไหม
กิน
คือหนูที่ร้านจะเป็นเมนูที่หนูชอบทานนะคะแล้วก็จะบอกมาว่าหนูอยากทานแบบนี้มาลองทำให้ได้ไหมเขาก็จะแบบพยายาม
คือประเด็นเนี่ยอยู่ที่ว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบแบบรักโรงพยาบาลมากชอบทานสตรีทฟู้ดดังนั้นเนี่ยพอเขาทานสตรีทฟู้ดเสร็จเขาก็คืนนั้นเขาก็จะไปอยู่โรงพยาบาล
เลย
ใช่เพราะว่าจะท้องเสียง่าย
เหมือนท้องอ่อน
ใช่ท้องอ่อนค่ะเราก็เลยต้องพยายามทำอาหารที่มันรสชาติแบบที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในความสะอาดที่เราคิดว่าเรา
มาตรฐาน
มากๆแล้ว
ที่เขาปลอดภัยอ่ะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยถ้างั้นพวกเรากินเราปลอดภัยมากเลยนะ
เพราะว่าขนาดน้อง
คุณแม่
ที่บอกว่าท้องสองง่ายเขายังกินได้แม่
คุณแม่ก็ท้องไม่ค่อยจะปกติเหมือนชาวบ้านชาวเมืองก็สักเท่าไหร่
เห็นไหมคะ
คุณแม่ก็ปลอดภัย
ปลอดภัย
ใช่บอกมีตำไหลบัวอะไรด้วยไหม
ใช่
ไหลบัวมหาสมุทร
ไหลบัวมหาสมุทรค่ะ
ต้องชิมแล้ว
ชิมกันรัวๆเลยนะคะแม่ๆถ้าอย่างนั้นให้แม่ๆชิมกันก่อนดีไหมเนาะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อค่ะกับการเลือกเป็นวัตถุดิบที่เอามาทำในแต่ละเมนูบอกเลยนะไม่ใช่ง่ายกับคุณผู้ชมพลาดไม่ได้เลย
Wellness Redo มาแล้วยัง แชมพูปิดผมขาวดีแฮร์ใครๆก็ดูดีได้ด้วยดีแฮร์ชามคอสเมดรับผลิตสกินแคร์และเครื่องสำอางทุกชนิด
พี่สุขาไอเด็กแด้ว่าไงบ้างคะ
อร่อยค่ะอร่อยแซ่บมาก
นัวนัวมันมันๆเนาะ
ใช่
นัวนัวมันมันๆถ้าอย่างนั้นเครื่องปรุงที่สำคัญปลาร้า
ใช่
ถ้าปลาร้าต้องทำยังไงต้องเลือกแบบไหนคะ
ปลาร้าเนี่ยหลักๆเนี่ยเราจะต้มเองค่ะ แล้วก็เราใช้ปลาร้าที่เป็นปลากระดี่ล้วน กลิ่นมันก็จะไม่ได้หนักมากอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พยายามต้มแล้วก็ปรุงในสูตรของเราจนกระทั่งมันจะได้รสชาติที่มันไม่ได้เค็มจัดไม่ได้หวานจัดปลากระดี่ส่วนใหญ่จะเป็นปลาภาคกลางค่ะ
เนาะนครสวรรค์บ้านเราปลากระดีเนาะปลาร้ากระดีเยอะมากเลย
อร่อย
แล้วสำหรับกุ้งสำหรับปูสำหรับหอยล่ะคะเลือกยังไง
จริงๆอ่ะกุ้งเนี่ยเราใช้เวลาหนักมากในการที่จะสรรหาวัตถุดิบอะค่ะ เราก็เลยไปลงตัวที่เราจะไปเหมือนเป็นตลาดกลางอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปเลือกแต่ว่าด้วยความที่ตลาดกลางเนี่ยเขาจะมีลูกค้าเยอะ เราก็เลยต้องตื่นเช้ามากๆ ถ้าไปตี 4นี่คือหมดแล้ว เราก็ต้องไปดักตั้งแต่ตี 2เพื่อจะได้ไซส์ที่เราต้องการ
คัดสรรหมดเลยอ่ะโอ้แล้วอย่างหน่อไม้ล่ะคะ
นำมาจากสุพรรณค่ะ เพราะว่าดินดีน้ำดีดังนั้นเนี่ยหน่อไม้เราจะไม่ได้ใช้หน่อไม้ดองหน่อไม้ปี๊บเราจะเป็นหน่อไม้ที่เราต้มตัดสดแล้วต้มมาเลย
เตรียมไว้ show ใช่ไหมเตรียมมาทำ show
ใช่ค่ะ
วันนี้จะทำเมนูอะไรคะ
แกงหน่อไม้เห็ดค่ะ
แกงหน่อไม้เห็ด
ใช่จริงๆมันคือแกงเปลือก
แกงเปลือกนั่นแหละ
ใช่ค่ะคือหนูว่าไม่ชอบหน่อไม้ที่เป็นกลิ่นปี๊บอะค่ะ
อ๋อหน่อไม้ปี๊บ
ใช่ก็เลยบอกมาว่าแบบเราจะทำยังไงดีเราแบบลองหาไหมก็เลยไปรู้ว่าอ๋อมันมีสวนหนึ่งที่เขาอะแบบปลูกหน่อไม้ใช่ที่สุพรรณค่ะก็เอา
น้ำย่านางด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะหนูก็เลยแบบต้องไม่มีกลิ่นหน่อไม้
บางคนไม่ชอบกิน
ใครเป็นคน
ใช้หน่อไม้สด
ใครเป็นคนมีสูตรแล้วทำอาหารเก่ง
มาม่าค่ะ
มาม่าใช่ไหมส่วนวินนี่เป็นแผนก
ชิมอย่างเดียว
ออเดอร์ใช่ไหมคะออเดอร์เห็นบอกว่าสูตรจริง ๆ ไม่ได้เป็นสูตรแค่ของมาม่าเพียงอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
ได้สูตรของเพื่อนสนิทของมาม่ามาอีกด้วย
ใช่ค่ะมันเป็นเพื่อนที่เรียนมาด้วยกันตั้งแต่มหาลัยอย่างเงี้ยค่ะสนิทกันมากๆ แล้ววันหนึ่งอ่ะเราทำงานบริษัทด้วยกันสักประมาณ 4-5 ปีเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ออกจากบริษัทเราก็ช่วงนั้นเราก็แต่งงานใช่ไหมคะก็ห่างกันไปนี่เราก็โทรมาอีกทีว่าเออเนี่ยตอนนี้ฉันขายส้มตำอยู่ที่สุพรรณ เราก็บอกโอเค แต่ว่าตอนนี้เขาอะเป็นโรคไตค่ะเขาบอกว่าคนเป็นโรคไตเนี่ยเอเวอเรสมันน่าจะอยู่ที่ประมาณ 15 ปี แต่ตอนนี้เขา 13 ปีแล้วเขาก็เลยบอกว่าตอนนี้เขาขายส้มตำแล้วมันขายดีมากๆเลยแต่จริงๆเป็นสตรีทฟู้ดนะคะมันขายดีเขาบอกเขาไม่อยากตายไปพร้อมกับสูตรเขาก็พูดมาคำหนึ่งว่าถ้าเป็นเป้อะเป้ต้องทำได้อย่าเอาสูตรเนี้ยให้เป้
แล้วให้มายัง
ใช่เขาให้มาค่ะเขาก็ให้สูตรทั้งหมดมาแล้วเขาก็มาสอนว่าแบบทำยังไงบ้างสอนจับมือทำเลยค่ะตั้งแต่เลือกวัตถุดิบอะไรอย่างเงี้ยทั้งหมด
เราก็เลยได้เก็บสูตรอันนั้นมา
ใช่ค่ะ
เพื่อนยังทำอยู่ไหมคะตอนนี้
ยังอยู่ค่ะก็กระง่องกระแง่งหน่อยแต่ก็ยังอยู่
บอกว่าสูตรนี้เขาไม่คิดตังค์ด้วยเหรอ
ใช่เขาไม่คิดตังค์แต่เราก็บังคับเขาว่าอยากให้เขามีเงินในการรักษาตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สอนหนูตั้งแต่จับมีดเลยเพราะว่าหนูเป็นคนไม่ทำอาหารเลยค่ะ เป็นเด็กอ้วนที่รอกินอย่างเดียว <laughs> แล้วเขาก็ จับมีดต้องจับแบบนี้นะไปตลาดเดินต้องดูผักแบบนี้นะคือต้องจนหนูทำต้มหมูคั่วแซ่บอะค่ะ
ได้
ใช่ค่ะ
ตอนนี้วินนี่ทำอะไรได้แล้วบ้าง
ทำต้มหมูคั่วแซ่บได้ทำน้ำตกคอหมูย่างแล้วก็อย่างไก่พวกนี้หนูเป็นคนหมัก
นานไหมคะกว่าจะ
นึ่งแล้วเรียบร้อย
เป็น2 อาทิตย์ได้ค่ะแต่ว่าอย่างต้มหมูคั่วแซ่บอะ หนู2 วันนะคะกว่าจะทำได้คือวันแรกอะ30-40 หม้อเททิ้งเททิ้งร้องไห้แบบคือหนูเป็นคนที่เหมือน ถ้าสมมุติว่าต้องทำอ่ะอยากทำอ่ะจะหยุดไม่ได้
ต้องทำให้ดี
ใช่คือหยุดไม่ได้เลยเหมือนแบบ
จนกว่าจะดีใช่ไหมลูก
ใช่ไหมหนูจะลองมันอยู่นั่นแหละใช่ไหม
ใช่จนแบบทุกคนในบ้านต้องบอกว่าแบบไปพักเถอะพักก็แบบจนงั้นก็พอ30 กว่าหม้อเททิ้งเททิ้งคืนนั้นนอนไม่หลับเลยนะคะตื่นมาเอาใหม่เอาใหม่นี่มาบอกว่าใจเย็น
ไม่ยอมแพ้
ใช่เขาบอกเวลาทำกับข้าวเราต้องเหมือนจินตนาการรสชาติไปด้วยนะไม่ใช่ว่าแบบเหมือนใส่ใจลงไปก็เลยแบบเอ้ยพอวันถัดมาค่ะวันต่อไปก็ทำได้ดีใจมากดีใจแบบร้องไห้เลยผมทำได้แล้วพอทำได้ปุ๊บก็ทำอยู่นะทำทุกวันทำทุกวันคนที่บ้านก็ต้องกินไปทั้งอาทิตย์เลย
กินจนเบื่อ
วินนี่ไม่ต้องเข้าครัวแล้วนะเราจุกถึงนี่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บอกว่าร้านนี้ไม่ใช่เฉพาะของคาวของแซ่บนะของหวานก็เด็ดใช่ย่อย
ใช่
นำเสนออะไรคะวินนี่ค่ะพี่ตั๊กรออยู่
อันแรกอะค่ะเป็นแอปเปิลคาราเมลอันนี้เซอร์ไพรส์มากเพราะว่าหนูอะคือไปดิสนีย์แลนด์แล้วมันจะมีขายอยู่ตามตู้ใช่ไหมคะเสร็จแล้วเราก็อยากลองก็กินแล้วมันหนามากคาราเมลค่ะก็บ่นบอกว่าแบบเออเราน่าจะได้แบบมันน่าจะอร่อยเนาะม้ามันน่าจะคาราเมลแบบ เหมือนคาราเมลมันน่าจะหนาน้อยกว่านี้หน่อยอะไรเงี้ยจะได้กินได้
เริ่มจินตนาการได้แล้ว
ใช่หนูก็บ่นไปอย่างเงี้ยพอกลับมาไทยอ่ะม้าเขาอ่ะก็ลองทำให้ทานเลยอ่ะแบบว่าเอองั้นเดี๋ยวม้าจะลองดูดิว่าทำได้ไหม แล้วเขาก็ทำออกมาแบบอร่อยมาก
ตอนแรกทำมาแค่
20 ตั้งใจว่าจะขายที่ร้านอาทิตย์ละ20 ลูกค่ะ
ตอนนี้เป็น
อาทิตย์ละ200
ว้าวเป็นยังไงฮะพี่ตั๊กขา
แม่ เดี๋ยวคุณสวรรค์เนี่ย
จริงเหรอ
มีความสุขมากเลยอ่ะ
แล้วเขาบอกว่า
ไม่คิดจะชิมบ้างเลยใช่ไหม มากขายลูกเท่าไหร่คะ
169 บาทค่ะ เวลามาทำอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกทำอาทิตย์ละ20หนูก็จะบอกมาเป็นอาทิตย์ละ25ได้ไหมเพราะว่า5ลูกอ่ะหนูกินเอง
พุดดิ้งของเขาที่นี่ก็ไม่น้อยหน้าเพื่อนนะมันเด็ดตรงไหนคะ
อร่อยไหมคะ
พุดดิ้งเนี่ยจะเราเลือกตั้งแต่มะพร้าวเลยค่ะถ้าแก่ไปเราจะมีเจ้ามะพร้าวที่ประจำเราจะบอกเลยว่ารูดออกมาเนี่ยมันต้องลื่นลิ้นนะจะแบบหนามาเราไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันจะไม่หวานมากค่ะ
อันนี้เหมือนกันไหมลูก
เหมือนกันอันนี้เป็นแพคเกจจิ้งที่เวลาลูกค้าสั่งกลับบ้านค่ะ
พี่สุถามนิดนึงที่บ้านเป็นร้านอาหารแล้วทำไมชอบทำอาหารกันจังเลย
ที่บ้านเป็นร้านปืนค่ะ
เดี๋ยว
ขายปืนอยู่วังบุรพาค่ะ
ขายปืนแล้วมาทำอาหารมันยังไงฮะ
ไม่รู้ถามต่อยังไงเลยอ่ะ
ไม่รู้จะไปไงแล้ว
เปิดร้านอาหารกันถึงชอบทำอาหารกันขนาดนี้
คือหนูเป็นคนชอบกินแล้วมาก็เป็นคนชอบทำให้กินไงคะแล้วเวลาขายปืนอ่ะมันแบบเหมือนมันไม่ challenge อ่ะมันขายเสร็จแล้วมันก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรคะ
มันจะมีช่วงที่ว่าง
ว่างค่ะมันว่าง
มันจะมีช่วงที่ว่าง
ใช่พอว่างปุ๊บอะมีเพื่อนก็เลยบอกมาว่าแบบเอ้ยเอาเพื่อนมาบ้านพอมาเขาเป็นคนไม่ชอบที่จะให้ไปบ้านเพื่อนค่ะพอเราว่างปุ๊บก็มาก็ว่างนี่เพราะว่าปืนมันขายหมดแล้วเราก็บอกมาว่างั้นแบบเราชวนเพื่อนมาบ้านได้ไหมมาแบบมาทำอาหาร ก็คือมาทำนะคะเราก็เป็นคนกินก็คือเพื่อนก็จะชอบมาปาร์ตี้ที่บ้าน
เพื่อนขึ้นชื่อเลยใช่ไหมบ้านมินนี่เฮ้ยพวกเราไปบ้านมินนี่กัน
แม่เขาปิดบ้านทำผับเลยนะ
แล้วมา แล้วเขามาคะ
ค่ะ
เพื่อนมากี่คนคะ
เพื่อนโอ้โหมาอย่าเรียกเป็นคนค่ะเรียกเป็นฝูงเรียกเป็นฝูง มาค่อนข้างเยอะเพื่อนมาเยอะ
เริ่มเลี้ยงไม่ไหวเปิดร้านดีกว่า
คือทุกคนยุไงค่ะว่าแบบเฮ้ยเปิดร้านเถอะเปิดร้านเถอะคือแบบมากินที่บ้านจนเกรงใจไปหมดแล้วอ่ะก็เลยบอกโอเคงั้นมาไหนๆเราก็ว่างแล้วก็ ลองเปิดร้านกันเลย
จริงๆขายปืนเขาทุกวันนี้เขามีกำหนดยังไงบ้างคะ
มันเป็นโควต้าค่ะสมมติว่าเรามี2โควต้ามันก็จะมีปริมาณแต่ละโควต้ามันก็ประมาณสัก60กระบอก100กระบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นให้โควต้าเป็นปืนสั้นปืนยาวว่าปีนึงเนี่ยเรามี2โควต้าสมมติแต่บางร้านอาจจะมีเยอะหรือมีน้อยกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็สุดแล้วแต่ที่ทำสัญญา
หมดแค่ไหนก็แค่นั้นใช่ค่ะ
มันก็เลยมีช่วงจังหวะที่ว่าง
เวลาลูกค้าเขาไปซื้อปืนเนี่ยเขาเหมือนแบบไปช้อปปิ้งทั่วไปไหมเดินไปดูดูแล้วถูกใจแล้วซื้อหรือว่าเขามีสเปคของเขาแล้วพอเข้าไปเลือก
แล้วแต่ค่ะมีทั้งคู่ค่ะบางลูกค้าบางท่านก็ดูมาแล้วว่าอยากได้อะไรแต่บางท่านก็คือไม่มีไอเดียอะไรเลยแล้วก็มาให้เราแนะนำก็มี
อ๋อให้
แล้วมีลองยิงลองอะไรไหม
ไม่ได้ลองค่ะเป็นแม่ค้าขายอย่างเดียว เดี๋ยวจะดูโหดเกินไป
จริงๆจริงๆปืนเขาไม่ลองนะคะ
ถ้าลอง
ถ้าจะไปเรียนนะคะหมายถึงว่าคุณไปเรียนในปืนที่คุณอยากซื้ออย่างสมมติว่าจะซื้อเป็นลูกโม่ก็ไปเรียนหาครูสอนลูกโม่แล้วก็ครูก็จะบอกว่าให้มาซื้อแต่คนที่ชอบทำธุรกิจตั้งแต่เรียนคือ
หนู
วินนี่
ที่บ้านเขามีธุรกิจขายปืนแต่ว่ามาเปิดร้านอาหารค่ะโอ้ยบอกเลยว่าถ้าไม่รักการกินไม่ใช่ถ้าไม่รักการค้าขายจริงๆทำไม่ได้ค่ะช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมมาติดตามกันว่ากว่าจะเป็นร้านนี้ได้คุณวินนี่ผู้รักการค้าขายเขาทำอะไรมาบ้าง
เอว่า eye cream ที่หนูแหม่มเลือกใช้อะมิโนวิทครอบครัวคุณดื่มแล้วยัง แคนดี้แคนดูนวัตกรรมเส้นใยเพื่อชีวิตอิสระ
จริงๆเริ่มจากเหมือนพอช่วงจบม.6 ใช่ไหมคะก็ขอที่บ้านไปเรียนที่จีนค่ะไปอยู่เหมือน summer อย่างเงี้ยค่ะแต่ก่อนหน้านั้นก็คือเขาบอกว่าพอบอกเขาอะว่าอยากไป summer เขาบอกว่างั้นไปทำ study plan มาแล้วก็ไปทำค่าใช้จ่ายมาก็ทำเป็น paper เลยนะคะแล้วก็ยื่นให้เขาว่าเราจะใช้เท่านี้นะเราจะอยู่ที่นี่ที่นี่ที่นี่ พอเรียบร้อยเสร็จปุ๊บพอไปจีน มันก็มีของกระจุกกระจิกเต็มไปหมดเลยอ่ะแล้วหนูก็คิดว่าเฮ้ยมันถูกมากเลยอ่ะมันแบบมันถูกมาก เราน่าจะแบบเอามาขายที่ไทยได้ ก็เลยลองแบบ search หาวิธีในการเอานำเข้ามาค่ะแล้วพอกลับมาปุ๊บก็เลยเริ่มเลย ก็สั่งของมาขาย
แล้วขายดีไหมจ๊ะ
ขายดีค่ะ
กำไรดีมากเลยแหละเนาะ
ใช่หนูว่าจะเป็นคนที่ถ้าสมมติว่าถ้าขายไม่ดีจะไม่บอก แต่ พอได้เงินปุ๊บก็จะบอกมาแล้ว
จุดพลุ คนในซอยต้องรู้
แต่ทุนไม่เคยคืนนะคะ
ที่ลูกเอามาขายบ้างมีอะไรบ้างลูก
โอ้ยก็มีตั้งแต่พวกของเล็กๆ พวกจิวเวลรี่อะค่ะ เล็กๆ ยันตอนล่าสุดก่อนโควิด ก็จะขายเฟอร์นิเจอร์ค่ะ
ขายเสื้อผ้าด้วยนะ
ใช่พอ
ทุกวันนี้ยังทำอยู่ไหมคะ
หนูทำแบรนด์เสื้อผ้าค่ะ ก่อนโควิด
plus size
ใช่ plus size เพราะว่าแบบเป็นคนชอบแต่งตัว
น่า
รัก
อยากให้แบบหลานหลานน้องๆได้
คนที่หาไซส์ยาก
ใช่
เขาจะชอบ
ใช่
แล้วยังอยู่ไหมคะ
ก็ยังอยู่ค่ะ แต่ว่าหนูแบบหยุดทำไว้ก่อน เพราะว่ามันทำร้าน
อาหาร
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เขาถือว่าอะไรคะ
เสร็จแล้ว
ทางด้านนี้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
จุ้มจิ้ม
จุ้มจิ้มจิ้มจุ่ม
ใช่ค่ะ
จิ้มจิ้มจุ่ม
เดี๋ยวเราจะ
แม่ลองซิแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มเขาว่า
ใช่ค่ะ เราจะชิมให้ดูนะคะชอบตรงไหนรู้ไหมตรงมาม่าน่ารักมากเลย พอรู้ว่าวินนี่อ่ะกินอาหารทั่วไปรสชาติที่มันแรงข้างนอกอ่ะทำให้ท้องเสียง่าย ก็เลยกลับมาปรับ
ใช่
งั้นแสดงว่าตอนนี้วินนี่ก็กินของที่บ้านได้อย่างเดียวเลย
โอ้ยทานตลอดเลยค่ะ หนูแบบ เพราะว่าพอเราทำร้านอาหารหนูก็อยากจะอยู่ร้านเพราะทำร้านแต่งร้านให้สวยใช่ไหมคะ ก็อยากอยู่ ก็ต้องมีของที่แบบเรากินได้
อันนี้พอเราเปิดแล้วเสียงตอบรับเป็นยังไงจากเพื่อนๆน่ะลูก
เค็มไปไหมคะ
ก็โอ้ยเพื่อนมาแบบเพื่อนมาถล่มเลยค่ะ เพื่อนมาตลอด ก็คือทุกอาทิตย์หนูต้องเจอเพื่อนเพราะว่าเพื่อนแบบชอบมาก
ชอบใช่ไหมชอบใช่ไหม
ค่ะ
hang out กัน
คุณแม่ หนูไม่แปลกใจเลยนะที่น้องทำอาหารขายแล้วมันประสบความสำเร็จ เพราะว่านอกจากความพยายามแล้วรสชาติคือ
มีรสมือ
ได้หมดเลยเหรอ
โอ้แกงลาวเนี่ยแกงเปลือกเนี่ย
แกงเปลือก
ดูดิ ไม่เห็นเขาชิมอะไรเลยเนาะ
แล้วหน้าเขาจีนจีนเขา
โอ้ดูดิเขาทำแกงแบบแกงเปลือกเป๊ะมาก
น่ารักอ่ะเขาบอกเขาไปเชื้อเวียดนาม เพราะฉะนั้นเนาะเวียดนามเขาจะมีรสชาติที่หลากหลาย
วินนี่จ๋าถ้าลูกค้าหรือท่านผู้ชมอยากตามไปชิมต้องไปที่ไหนอะคะ
ก็ตอนนี้ร้านเราอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 3 นะคะ
ไม่ไกลบ้านเรา
ค่ะ search ว่า Plaza De Pladaek ได้เลยค่ะ
ไปนั่งทานที่ร้านก็ได้ถูกไหม
ค่ะ
เดอะปลาแดกเลยจ้ะ
เดอปลาแดก
เดอปลาแดก
ปลาแดก
เปิดทุกวัน
ปิดวันพฤหัสค่ะ
โทรไปก่อนดีกว่าคุณผู้ชมค่ะเพื่อความมั่นใจ
เนาะ
ค่ะ
เนาะตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
เที่ยงถึง4 ทุ่มค่ะ
เที่ยงถึง4
ไปกินกลางวันกันเนาะเริ่มต้นเป็นมื้อกลางวันกัน
ถ้าที่ร้านก็จะมีหมูกระทะด้วย
อ้าวมีทุก
เป็นไงคะเป็นไงคะ
อย่างเลย
จะให้หนูกินนี่
หูหนู
หูหนู
มาม้าขา
ค่ะ
หนึ่งในนั้นที่เราเห็นคือมาม้ารักวินนี่มาก
มากแค่ไหนอะมาม่า
เวลาใครสมมุติว่าอย่างเราเพิ่งจะผ่านวันเกิดเขามาค่ะเราเลี้ยงวันเกิดกันทีนี้เขาก็จะ ให้พูดถึงอะไรเงี้ยพูดไม่ได้ถ้าพูดปุ๊บมันจะร้องไห้
No no no
มันจะร้องไห้ว่าโตมากับเขาคนมันเลี้ยงเขาเหมือนลูก
เห็นพี่กับน้องรักกัน
รักกันน่ารักเราชอบจังเลยอะ
แวะไปคุณผู้ชมค่ะแวะไปเราเชื่อนะว่าคุณผู้ชมไปหนึ่งครั้งแล้วต้องกลับไปอีกแน่นอน
กินของคาวแล้วอย่าลืมของหวานด้วยนะคะเนี่ย
อร่อย
ฉันหยุดไม่ได้
พี่ตั๊กอ่ะพี่ตั๊กต้องเอากลับบ้านแน่นอนดูทรงแล้วอ่ะ
เดี๋ยวพี่ขอสักกล่องนึงกลับบ้านนะลูก
ไปฝากลูกชายเนาะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากค่ะขอบคุณค่ะ
เบ้
อร่อยวันนี้มาหลายเมนูเลยทีเดียวขอบคุณนะคะที่ปิดไฟให้
คำคมวันนี้
คำคมนะคะครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากแต่ถ้าตรงนั้นมีผู้ชายอยู่มากเราก็พออยู่ได้นะ
จ้า หมูนุ่มมากค่ะมาม่า
ใช่หนูเห็นนะแม่น่ากินมาก
มันแล้ว
มันไม่ได้เกี่ยวอันเนี้ยมันเป็นคนปรุงนี่เป็นคนใส่ เกี่ยวกันปะ
เกี่ยวกับใครนะ
นี่
ไม่อายมาม่า
ท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวขอหยุดแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปแจกที่จุ่มหน่อย
ได้ค่ะ
นะคะเวลาหมดแล้วค่ะไปเจอพวกเราสี่คนใหม่นะคะทางช่อง WORKPOINT หมายเลข23จันทร์ถึงพฤหัสบ่าย 2:20 ค่ะลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ